ไข่ จุดประสงค์ หนึ่ง เข้าใจในความรับผิดชอบ สอง แสดงออกและเข้าใจถึงการรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย สถานที่เล่น สนาม ลานกว้าง ใต้ร่มไม้ใหญ่ จำนวนผู้เล่น ไม่จำกัดจำนวน วิธีเล่น ใช้ผลไม้หรืออะไรก็ได้ สมมุติว่าเป็นไข่ และเขียนวงกลมลงไว้บนพื้น เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่ฟุต หนึ่งวง และอีกวงหนึ่ง อยู่ในวงแรก ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งฟุต วางทั้งหมดไว้ในวงเล็ก ให้คนใดคนหนึ่งเป็นกา ยืนในวงกลมใหญ่ หรือนั่งคล่อมวงกลมเล็ก นอกนั้นทุกคนยืนรอบวงกลมวงใหญ่ คอยแย่งไข่ คนที่เป็นกา มีหน้าที่ปกป้องไข่ กติกาการเล่น หนึ่ง ผู้มีหน้าที่หยิบไข่เข้าในวงกลมไม่ได้ สอง ผู้มีหน้าที่หยิบไข่ต้องระวังไม่ให้ถูกอีกาตีมือหรือแขนของตน ซึ่งล่วงล้ำเข้าไปในวงกลมได้ สาม ถ้าแย่งไข่ไปจากอีกาได้หมดแล้ว ให้ปิดตาอีกาแล้วเอาไข่ไปซ่อนให้อีกาตามหาไข่ ถ้าพบไข่ที่ผู้เล่นคนใดเป็นคนซ่อน ผู้นั้นจะต้องเปลี่ยนมาเป็นอีกาฟักไข่แทน คุณประโยชน์ เป็นการฝึกเด็กให้สามารถใช้มือและเท้าสัมพันธ์กันในขณะปกป้องไข่ ฝึกไหวพริบ มีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่น เป็นการสร้างกล้ามเนื้อ ขา และแขนให้แข็งแรง ก่อให้เกิดความมานะพยายาม ความอดทน ความสนุกสนานเพลิดเพลิน คุณประโยชน์ทางร่างกาย การเล่นกาฟักไข่ ผู้เล่นที่สวมบทบาทเป็นกาจะต้องเคลื่อนไหวร่างกาย ได้ออกกำลังส่วนแขน ขา และลำตัวในการก้มแตะพื้นครอบครองไข่ของตน และหาโอกาสเหยียบขาเหยียบแขน ไล่แตะผู้เล่นคนอื่นๆ ที่คอยแย่งไข่กา จึงเป็นการส่งเสริมให้ผู้เล่นที่เป็นกาได้ประโยชน์ทางด้านกำลังความแข็งแรงของแขน ขา ลำตัว และส่วนต่างๆของร่างกาย นอกจากนี้ยังส่งเสริมทางด้านความอ่อนตัว และความแม่นยำในการไล่แตะให้ถูกตัวผู้เล่นอื่น และการขว้างไข่กาให้ถูกตัวผู้เล่นอื่นด้วย ส่วนผู้เล่นอื่นๆที่คอยแย่งไข่กา ก็จะได้ประโยชน์ในการฝึกทางด้านกำลัง ความแข็งแรง ความอ่อนตัว และความแม่นยำ จากการที่ต้องกระโดดเข้าออก ย่อตัว ก้มตัว กะระยะในการแย่งไข่กาด้วย และยังช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ของระบบประสาทและกล้ามเนื้อในการเคลื่อนไหวร่างกายด้วย คุณประโยชน์ทางจิตใจ การเล่นกาฟักไข่เป็นการเล่นเลียนแบบพฤติกรรมสัตว์ คือ กา เป็นกริยาท่าทางการเล่นแปลกใหม่ สนุกสนาน และขบขัน ส่งเสริมให้ผู้เล่นทั้งคนเป็นกาและคนแย่งไข่ มีจิตใจที่สดชื่นแจ่มใสเมื่อได้เล่น การเข้าแย่งไข่กา ผู้เล่นต้องใช้ความกล้าในการเข้าแย่งไข่ จึงเป็นการส่งเสริมให้เกิดความกล้าและความมั่นใจในตัวเอง ผู้เล่นที่เป็นกา ก็ต้องกล้าเสี่ยงที่จะไล่แตะผู้เล่นบางคน แต่อาจถูกคนอื่นแย่งไข่ได้เป็นต้น คุณประโยชน์ทางด้านอารมณ์ ขณะเล่น ผู้เล่นย่อมได้รับความสนุกสนาน การเล่นทำให้ลืมเรื่องราวต่างๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเล่นไปชั่วระยะหนึ่ง จึงเป็นการส่งเสริมให้ผู้เล่นได้รับการผ่อนคลายความตึงเครียดทางด้านอารมณ์ และในการเล่น ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายย่อมมีโอกาสเกิดอารมณ์ต่างๆ ทั้งในด้านดีและไม่ดีขึ้นได้ ทางด้านที่ไม่ดี เช่น มีอารมณ์ไม่พอใจที่ถูกแย่งไข่กาไป หรือไม่พอใจที่ถูกแตะตัวได้ จนต้องทำหน้าที่เป็นกาแทน แต่ผู้เล่นก็ต้องระงับความรู้สึกต่างๆไว้ เพราะผู้เล่นย่อมมีความเข้าใจได้ดีว่านั่นคือเกมกีฬา เป็นการเล่นชนิดหนึ่ง จึงเป็นการฝึกให้ผู้เล่นรู้จักระงับอารมณ์ และมีความมั่นคงทางอารมณ์ดีขึ้น